สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำขนมปังขาไก่นะครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยแบบกรอบมากนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ส่วนผสมในโถผสมก็จะมีแป้งขนมปัง น้ำตาล เกลือ แล้วก็นมผงนะครับ ผมใส่รวมกันไว้แล้ว ที่เหลือก็จะมียีสต์นะครับ นมจืด เนยละลาย โอเค เริ่มจากเดี๋ยวผมขอคนส่วนผสมของแห้งนะครับ ในโถผสมให้กระจายตัวก่อน อ่าโอเค จากนั้นก็ตามด้วยของเหลวนะครับ สูตรนี้นะครับของเหลวจะน้อยนิดนึงเนาะอาจจะนวดยากนิดนึง อ่าโอเค ใส่จนครบนะครับ เราไปดูต่อที่เครื่องกัน เปิดเครื่องนะครับ นวดส่วนผสมให้เข้ากัน อ่าค่อยๆนวดไปนะครับ อ่าถ้าโดเนี่ยแห้งเกินไปนะครับ เราก็สามารถเติมของเหลวเพิ่มได้นะ พอโดนะครับเริ่มเข้ากัน ผมก็จะใส่ยีสต์ลงไป ใส่ยีสต์ลงไป ก็จะนวดต่อนะครับ เราจะนวดต่อจนเนียนเลยนะครับ คือได้ฟิล์มระดับหนึ่งเนาะ โอเค ตอนนี้นะครับโดเริ่มเนียนแล้ว เดี๋ยวเราลองเช็คโครงสร้างดู เอามือแตะน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึงฟิล์มออกนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่บางเท่าขนมปังปกติที่เราทำนะ แต่ว่าแบบนี้โอเคแล้วครับ จากนั้นนะครับเราก็รวบนะครับ รวบแล้วก็พับโดให้เขามีผิวเรียบ นะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวโดเนี่ยจะยังรู้สึกว่ามีความแข็งแข็งอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราต้องการขนมปังกรอบ นะ รวบนะครับ ได้แบบนี้ จากนั้นก็พักไว้นะครับ ผมก็จะคลุมหน้าแล้วก็จะพักตัวแป้งโดนะครับ bread stick หรือว่าขาไก่ของเราเนี่ยไว้ประมาณ หกสิบ นาที หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาตัดแบ่งกันครับ โอเค ครบเวลานะครับ เราจะเทแป้งโดลงบนโต๊ะนะครับ ก็โดที่ได้ก็จะประมาณนี้ โรยแป้งกันติด เทแป้งโดลงบนโต๊ะ จากนั้นนะครับผมจะขอแบ่งแป้งโดเป็นสองก้อนนะครับเท่าๆกันเพื่อจะได้รีดนะครับทำงานง่ายขึ้น เนาะ หรือถ้าใครมีโต๊ะที่ใหญ่ๆนะครับก็สามารถรีดทีเดียวได้เลยนะแต่ว่าของผมเนี่ย ตัวพื้นนะครับตัวท็อปเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะ อ่ะผมก็จะแบ่งเป็นสองก้อนแล้วก็รวบก้อนหนึ่งก่อนนะครับวางพักไว้ จากนั้นเราก็จะมาทำนะครับอีกก้อนหนึ่งเลย ผมจะรวบให้เป็นก้อนกลมจากนั้นก็รีดนะครับรีดออกให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับค่อยๆรีดนะครับอาจจะรีดยากนิดนึงเนาะ รีดให้บางๆไปเลยนะครับ ค่อยๆรีดนะไล่ไปเรื่อยๆ จากนั้นก็จัดทรงนะครับจัดทรงให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะตัดตัวหัวกับท้ายนะครับออกเนาะเนื่องจากว่า ถ้าเราใช้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่เราสามารถเอาไปคลึงเป็นเส้นได้เนาะ จากนั้นผมก็จะตัดนะครับเวลาตัดเนี่ยผมกะกะเอานะครับไม่ได้ กำหนดว่ากี่เซนนะครับ วางเรียงพักไว้ในถาดเลยนะครับ โอเคผมก็จะพักโดไว้นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะระหว่างนี้เราวอร์มเตาได้เลยนะครับไฟที่วอร์มก็ประมาณสองร้อยองศาครับ อ่ะโอเคครับ อืมครบเวลาแล้วนะครับก็แป้งโดเนี่ยจะขึ้นมาอีกนิดหน่อย นะ โอเคเอาขนมปังขาไก่เข้าอบนะครับผมจะอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือจนกว่าจะสุกดีเวลาอบเนี่ยพออบไปนะครับสีเริ่มเข้มเนาะผมก็จะเอาออกมาแล้วก็พลิกด้านนิดนึงนะครับเพื่อให้เขาสุกทั่วดี เดี๋ยวอบเสร็จแล้วนะครับเรามาดูกัน อืมกลิ่นหอมมาเลยครับครบเวลาแล้วเอาขนมปังออกจากเตานะครับสีโอเคเลย นะสีเข้มเลยนะครับเกือบไหม้ อ่าจากนั้นนะครับก็เอาขาไก่เนี่ย พักไว้บนตะแกรง นะครับพักให้เย็นก่อนนะครับให้เย็นสนิทเลย นะแล้วเราค่อย แพ็คใส่ถุงก็ได้นะครับเก็บไว้ได้นานอยู่ เนาะ ตอนนี้นะครับขาไก่ของผมเย็นแล้วนะครับเนี่ยเรียกว่าขานกกระยางก็ได้นะครับยาวมากนะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันครับ โอเค อืม ครับ อืม สูตรนี้นะครับตัวแป้งเนี่ยหอมมากนะครับเพราะว่าผมผสมนมผงเข้าไปด้วยนะครับจะมีความหอมนมนะ กรอบนะครับจากที่ได้ยินเสียงไปนะ เมื่อกี้นะครับตอนที่ผมอบเนี่ย ผมอบเสร็จแล้วตรงด้านข้างเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยังไม่ค่อยสุกสีไม่ค่อยเข้มผมก็เลยพลิกกลับด้านนะครับพลิกด้านข้างแล้วก็อบเพิ่มอีกนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้สีเขาเข้มเสมอกันนะครับก็จะออกมากรอบนะครับกรอบแบบนี้เลย อืม อืม ลองทำดูนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดส่วนวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ อืม